ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะผมค่อนข้างมั่นใจว่าอันนี้ฟูดไฟท็คติกที่สปอยอันเก่าของเซสิบเอ็ดอะจะคือมันมีฟูดไฟของอันนี้แหละแต่มันจะเป็นเวทมนต์ผสมไปด้วยนะฮะคือเหมือนแบบค่อนข้างไปทางหลักการวิทยาศาสตร์อะไรผสมอย่างนี้นะมีมีวาร์ปอะไรต่างๆมากมายเต็มไปเลยหมด <laughs> ตะลิ้วทอง <laughs> ตะริ้วทอง <laughs> อะไรวะเนี่ยเนมันจะมีป ็คือมันจะมีเผ่าพวกแบบพวกวาร์ปพวกฟู้ดคาเฟ่พวกแบบโฟลเซนพวกพึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีต่างๆมากมายค่อนข้างสปอยล์หลุดมาเยอะแล้วครับฟังก่อนฟังก่อนนี่นี่นี่เห็นเลยว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างนะครับคืออนนี้มันสปอยล์กขนาดนั้นเลยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีออนจิ้งข้างๆด้วยเฮ้ยเชี่ยตัวอะไรนะมีสายซัมมอนด้วยมังกรมังกรแม่งบินโบยบินใหญ่เลยเมื่อกี้ โอ้โหก็ว่าอยู่มันไม่น่าจะมีแบบพวกเผ่าน้ำแข็งอย่างเดียวนะน่าจะเป็นแบบแม่มดน้ำแข็งแล้วก็ไฟมีสเต็คเวก้าด้วย แต่คือเหมือนที่ผมเห right? ็นจะไม่ม hmm. ีทีโม่นะใครที Neo ่ติดทีโมต้องเสียใจด้วยนะไม่มาหรอไม่เห็นเลยนะเนี่ย perfect shift it นี่มี build cake วิอะไรอ่ะวฮ้ยอันนี้มันเหมือนนมซี่เลยนี่ว่ stems วีวีนะเอออยากเล่นเกวน่ะเกวนะเนี้ยเกวนคาเฟ่เออใช่มันมีเกวนสกิลคาเฟ่อยู่มีจิงด้วยจิงกลับมาแล้วแคลรี่แล้วหลังเป็นทั้งไฟเตอร์แล้วเออเอลเียนเหรอผมผมไม่ค่อยผมไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นนะในการฟังแบบไม่มีสับเราก็จะแปลความหมายออกโอ้มีหลายตัวซัมโนด้วยไม่ซ้ำกันเจี๊ย โคตรสวยอ่ะอลังการมากอยากเล่นอยากเล่นอันนี้สุดเลยที่มันดูแบบน่ากลัวน่ากลัวเนี้ยแดูดูดินี่ออกของพวกดูดเลือดแม่งสกิลคืออันตีอ่ะตียับยับอ่าสโมอเดอร์รับประกันแล้วนะครับว่าเป็นตัว5บาทนะฮะ5คอส แล้วก็ปล่อยไ ball ใช่ใช่ใช่ผมเห็นคือผมจะบอกว่าผมมีคลิปเต็มๆที่สปอยอยู่ว่ามันจะมีเผ่าอะไรบ้างในเซตนี้นะที่แบบคร่าวๆจะออกมาแล้วจะมีดาก้อนที่แบบนมซี่เป็นตัวละครด้วยเนี่แต่ผมเห็นว่าอันนี้มันเป็นซิกใช่ไหมตอนแรกนึกว่าทีโมสรุปว่ามันไม่มีเฮ้ โอ้มีสกิลเซกเป็นกบด้วยเออพวกกบอะไรอย่างเงี้ยก็เกี่ยวกับพลังเวทอะไรอย่างเงี้ยอยู่เยอะโอ้มอกาน์าแม่งเป็นสกิลอันตีแสดงว่าเออต้องมีพลังเวทดุดเลือดใช่คือเวลาเราเล่นมาเรายังไม่เจอพวกตัวเวทดุดเลือดเลยน้อยมากเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเรมีมีของเผ่าชื่อโครโนด้วยครับที่ผมไปดูมาแต่ วิ่งมีสตันด้วยซับไทม์เหรอโตเกียวทูมาเลยว้าวอันนี้มันรีเวิร์ดไทม์แล้วเนี่ยโคโนยูนิตไฟฟ์คอ o s t น่าจะเป็นาทมิลและถ้าได้ยินอย่างนี้แสดงว่าน่าจะโห ไม่เอาจะกินแฟนตีมามากเข้าใจแล้วว่าทำไมมันคูบอกว็บแรกเรารู้สึกว่าเหมือนมันจะเก่าแต่มันคือเอาพลังเวทมนต์คือมันจะรู้สึกฟีลเก่าๆนะแต่จริงๆแล้วมันคือเซตของภาคอนาคตก็คือเขาผสมกันแต่ทำให้รู้สึกอนาคตมีมิติใหมมากขึ้นนะเซ็ตเมคานิกชา e ์มแม i n า เซนดีน่าสนใจมากมันสวยสวยงามอลังการมากหมดเลยผชอบมากเลยที่มันเป็นอย่างนี้วิวินอยูเอ้ยกว่าไม่ทันยู่ next next combat at วิเหมือนเฮดไลเนอร์เลยที่มันขึ้นอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นแบบซัมมอนอะสูดคอด้วยหรอสูนท์คอ Let's yeah, talk really. through some examples, starting with a simple one. Phantom right. Gloves. With 3 uh -huh. gold, you'll get a temporary Thief's Gloves until the end of your next player combat. Is, Is it really a, a Thief's Gloves if you don't get to keep it? One big great example great. comes from the Copycat charm, which grants you I a copy, copy of the first enemy champion to die during the next player combat. เชียตาแล้วมันเป็นของเราแล้วเทามันนะมันสี่บาทสดาหแล้วเกิดผมค่าได้ก็สี่บาทสาดาวของกูเลยอันนี้นี้เหมือนเหมือน e n c o u n t ร์ของเราเลยแต่เป็นแบบพวกสกิลจากเผาอะไรนี่เลย้เอิร์ดควิกตันด้วยอ่าแต่ถ้ามีคราคอนโทรก็ไม่ตัน

ascendant trick. Xerath, whose ability launches a barrage of arcane blasts at enemies, will grant you access to charms like the Tower, which is a large target dummy for a round that strikes Ooh, enemies with lightning, or the Scepter, a... which will grant you a support anvil and an artifact anvil. With all these exciting late-game charms, we expect to see some crazy final 2 or 3-player fights, i would will ask final the charm roll to eke out just one placement better when the team came One up with charms better. we had to figure out just how to make them make sense in the game make sense my right, personal huh? approach is that ux should feel uh -huh. like magic it should fade into the background and feel like a natural extension of your powers as a tactician in the convergence you so can see uh, this philosophy I'll at work with recommended mm -hmm. items right. augments and armory interfaces or right. our favorite memory enhancer the team planner but for charms we wanted to deliver something a little more delightful When you มื่อคุ a ซื้อจ i ่วม l l l ะ o l ด o ามนัก i a ง a ัวเ a n a ปรอบๆและ everyone in the l o h b y what type of m a o i c y o u v y o u t your h o n d s on. มีอีกหลายว a ธ s ใน o ารเลเวลขึ้นอีกด้วยพวกเราจะโชว์ e ร a ่ l เวทในนั t เลงว่าเราถืออะไรด้วยเล่น a l l คอ e อะไรแต่มันมีข่าชื่อพอท s ลด้วยอะไรอย่างนี้ New Nactician and Arena อันี้ก็อยากดูถผมจะได้สุ่มทีเดียวแม่งเซตที่สองไปเลย แล้วทุกคนทุกคนที่ถ้ามาดูคลิปนี้ย้อมหลังนะครับถ้าโดนในผมผมจะเอาเงินของพวกคุณมาซื้อพวกนีไว้ติดตัวอย่างเต็มที่และคุ้มค่าแน่นอนประกันให้ได้อะไรายแน่นอนคือจะพูดไ่ได้ฟังเลยเชียร์ออันนี้ค่อยดูเป็นแบบคอสมิกกับเมจิกมากเลย คือมันเหมือนมันจะพยายามเน้นธีมของอันนี้อันนี้เขาถือว่าทำตัวได้มาตรงคอนเซ็ปต์กับเซตที่เขาต้องการจะทำนะคือทางเนี้น่ารักมากเลยน่ารักวิคายคอมเล็ตอยากได้อนี้น่ารักอ่ะ They potter around the arena, serving croissants, scooping like up spills. Oh, oh, oh. But if you start scooping the floor with your opponents, they'll swap their broomsticks for glowsticks. Oh, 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 oh. And become your uh, own personal uh, squad. Get a win streak going and, <laughs> well, <wow, laughs> this happens. Honestly, <laughs> a collaboration with an NA <laughs> contest who you probably know <laughs> from this bootcamp. If you need another hint, check out this boo. boom. Boom, the bootcamp you. Boom will be available for all Boot Box bootcamp and community participants for free. <coughs> during the boot camp and we'll be later <coughs> added bop to bop the a. Shop for everyone to get in on the cubicle cardboard action. That's it for cosmetics. For now. There'll be a few more new tacticians and of course a new pass. A few months to, wait <coughs> to check those out. For now, let's see what the rest of the team is cooking up. cooking. <coughs> <coughs> new revival. Oh, next, next. Hello. <laughs> My name is Wright Tina, and I'm the product manager for TFT's events and set revival. Before I reveal what we're doing <laughs> to <start laughs> today, I want to share some insights on our first set revival, Galaxies. <laughs> <laughs> a totally new game. We <laughs> <Set Revival. laughs> <You> weren't certain <laughs> that <laughs> set revivals would resonate with players. I mean, did players really want to get Blitz hooked every game again? If <laughs> <laughs> <course, Cans> not, <laughs> that's why you have to scout. <huc> but you never, <laughs> never <laughs> ever pivot. Huh? <laughs>

Vertical uh, Legionnaire hey, and of course, our first legendary unit that costs 6 player health instead of gold. Six yep, of gold. I'm talking Timo. Uh, uh, the Dawn of Heroes was like the mid set for our fifth set. and has a reputation set. of being one of TFT's biggest comeback stories. The set introduced mechanics that become core parts of TFT, Four like radiant it items, Ay, armor, uh, and All of which have inspired various portals, augments, and more.

ฟังไม่ทันเลยรู้แค่ว่าเซต14.19อันล่าสุดที่ผมทำเหมือนจะ14.14อุ้ยต้องกี่แพทเดียวกว่าจะเซตดีเวลเปอร์มาแต่ว่าข่าวชัดเกล้วอินกอเฟเบิลดูล่าสุดมาอันนี้ผมไม่ทันดูฉากรีแอคชั่นของนักแข่งเขาเป็นไงบ้าง Uh, uh, this year, I'm excited to announce here. that the next TFT Open is headed to Macau, December 1st through the 15th. <coughs> Macau. to how last year's Open was played on the second patch of Remix Rumble, the Macau Open will be played on our next set when it's still <coughs> fresh. <coughs> but don't wait to start prepping. But like last year, this year's Open will be played on the second patch of Remix Rumble. pearls ฟุตบอ e อย p กฟ y งเพลงอีกต้องมีเพลงดีๆไหมอยาได้เพลงให้มาดูแบบโลกเวทมนต์มากเล l a หมื s s พวกช i ร์เลนเ e อรพแกรน์มาสเต m a s มา r m a ตอร์จะได้ของอะไรดีขึ้นเลย เออจเหลืมาเยอะมากแล้วเหลืเยอะแล้วจำไม่ทันแล้วไม่โมดีกอล์ TFT future เฮ้ยบอกอนาคตแนวทางด้วยมาไกลแล้ว Peter Whalen here the last time we checked in Mort and I shared our new three set a year model ว่าฮะใช่ใช่ three s ที่จะมาต่อเป็นไง with three What's sets here. Fun? we have three pods working on a longer timeline to deliver higher quality content. Mm -hmm, at this point, quality. we've learned a lot about what good looks like, from mechanics to traits, all the way to thematics. we're committed but to tematics. investing in the stuff that makes each set feel special, like fun and unique portals, augments, and evergreen systems like items. shout out to the 20 new artifacts released earlier in inkborn fables. Mm -hmm. we're also focused on the first 10 22. to 30 hours of a tft player's experience. Learning the ropes of a deep, strategic, and fast-paced game is incredibly rewarding, but it shouldn't feel demoralizing. Why I don't you do that. <laughs> we're not quite ready to share just how we're looking to better this experience, but we can assure you that not only will this be good for new players, uh -huh. but also for you, our current players. Just think about how much easier it could be to get your friends into TFT and help your double-up climb. <sighs> We've come a long chắc way chắc from summoners flooding the entire board with particle effects, or Ash accidentally firing a crystal <coughs> <arrow> <coughs> into a board far Thank you so much for I being the TFT, 3 TFT would not be the same without you, because together we are TFT, and, TFT. and our future is bright. <coughs> oh, oh, and before I forget, I think it's time to let the cat owner out of the bag. ผมว่าเขาทำได้นะที่ TFT จะยืนในจุดเดียวเกมใหญ่เกมดังๆในตอนนี้แต่มันต้องใช้เวลามากเลยจากการที่เราคนต้องกระจายความเหมือนตอนเซตสิบอ่ะนั่นคือแบบสิ่งที่เปิดโลกจริงๆอ่ะต้องทำให้เซตเซตนี้หรือเซตกนาคนมันค่อนข้างทำเป็นแนวนั้นมากขึ้นเหมือนเซตสิบที่มันค่อนข้างเปิดโลกมากในการเล่นให้คนเข้าถึงง่ายๆมันไม่ควรจะมีแมคชนิกอะไรเยอะไงควรจะเน้นแบบ มันคือคำว่านี่โคตดดีอยากได้มากเลยอ่ะวิยูมีมิมาด้วยไม่รู้ตัวอะไรอ่ะตัวล็อเชิรแน่เลยเซตนี้แล้มีคาซาดินด้วยดูชัดแล้วอ่ะโว้ ผมต้องดูคลิปแล้วก็สปอยมาเลยไหมว่าจะเราจะมีตัวละครอะไร<ห>บ้างในเซตเนี้ยโอ้โเซตุลาสามเอ็ดตามคาดนะครับว่าเซตใหม่มาทางการวันที่31สแพทสุดท้ายที่เราจะเล่นของเซตสิคือวันที่17ซึ่งเป็นการเปิดของเซต PBE พอดีเซิร์ฟ PBE นีซึ่งเดี๋ยวประมาณช่วงวันที่17นะครับเดี๋ยวผมก็จะมีเล่นที่เซิร์ฟ PBE เหมือนกันนะฮะ